ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปซิมิลันกันนะครับนี่เรือนะครับที่เราจะไปนะครับเป็นเรือของไต่ฮกนะครับนี่ครับสมาชิกเราครับ สมาชิกเราที่จะไปด้วยนะครับนี่ไต่ไต่ฮกนะครับ
ครับผม
โอเค เราจะ
ตะลุยชายร่องเลยครับ
โอเคนี่ก็จะเป็นการ ไหว้เจ้าที่นะครับ เพื่อ ขอพรให้เรา อ่า
ทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเรือนะครับที่เราจะไปกันนะครับ มีทีมงาน อ่าทีมงานครับทีมงานอ่าส่งเสียงหน่อยครับ ครับนี่ก็จะอยู่บนดาดฟ้านะครับของเรือนะครับ เอาดูนะครับวันนี้นะครับ อ่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูน้องๆ อ่านะครับเสียงเรือตอนนี้ก็ให้สัญญาณแล้วนะครับเสียงเรือให้สัญญาณแล้วน้องๆเขาจะเป็นคนจุดนะครับ วันนี้มีน้องๆให้จุดนะครับ กัปตันครับ เรือจุดแล้วครับ โอเคครับสำเร็จนะครับแปดสองเก้านะครับแล้วก็แปดเจ็ดนะครับเลขมงคลนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะสิมิลันแล้วนะครับตอนนี้ก็อากาศ ดีครับอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับหมู่เกาะสิมิลันจริงๆแล้วก็จะมีกลุ่มเกาะเล็กน้อยใหญ่อยู่ทั้งหมดเก้าเกาะนะครับ ก็เรามาลองนับดูนะครับว่าเกาะเนี้ยจะครบอย่างที่เขาพูดไว้ไหมนะครับหนึ่งนะครับสอง สามนะครับสี่ ห้า หกนะครับหกแล้วนะครับหกแล้ว หก เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะครับ แปดเสร็จแล้วก็เก้านะครับโอเคครบองค์ประชุมนะครับเราวิ่งผ่าใจกลางเกาะเลยนะครับ เกาะซิมิลันนะครับที่ผมว่าจะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับวันนี้ก็มาถึงเป้าหมายแล้วผมชอบ เกาะที่เป็นก้อนหินนี่มากนะครับ สาม ก้อนนี้น่าจะมีประวัติที่น่าสนใจนะครับ มันไม่มีต้นไม้นะครับมีแต่เป็นก้อนหินนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างเราวิ่งผ่านร่องน้ำนะครับผ่านร่องน้ำเข้ามาในเกาะซิมิลันนะครับ นี่นะครับแสงแสงแรกนะครับ ของซิมิลันนะครับ ดูความสวยงามนะครับของแสงแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
พี่เช้าๆแบบนี้โดนรอบลำอีกแล้วครับนี่ครับกำลังขึ้นอยู่นะครับ ดูข้างหลังกันตอนนี้ก็โดนอยู่นะครับอ้าวอ้าวกระเด้ายังไงบ้างครับเช้าๆแบบนี้ลูกพี่ ไปดูข้างหลังกันต่อครับเอาเลยครับเป็นไงรู้ไหมครับ
เอาแล้วครับ มาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ
เป็นไงครับ
โอเค สู้ครับ
ดูข้างหลังต่อครับเช้าเช้าโดนรอบลำอีกแล้วเป็นไงรู้ไหม สุดยอดไหม
โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวตัดไปตอนปลาขึ้นมาถึงกันเลยนะครับ เอาแล้วครับคราวนี้ครับมาถึงแล้วนะครับไปดูกันเป็นปลาอะไรนะครับมาแล้วครับปลาอะไรโอ้ปลาทูปลาทู ปลาทูครับปลาทู เหลืองคู่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ครับคันนี้ปลาอะไรครับ นี่ครับ เรางัดไอ้เหลืองมาแล้วนี่ครับเหลือกี่เมตรครับ อีกสิบเมตรครับเดี๋ยวมาดูครับปลาอะไร
นี่ครับ
นี่ครับผู้ขับผู้ขับครับกัปตันครับนี่ครับกัปตันกัปตันขับลอกคันนี้โอ้ครับขาวๆแล้วครับอะไรครับสองไอ้เหลืองไอ้ทานนี่วะโอ้ยเหลืองคู่เหลืองคู่เหลืองคู่
ครับครับครับ แรงมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
อืมเหลืองคู่ครับสองตัวเลยครับสองเลยครับนี่ทีละสองครับไซส์สวยๆครับผม
นี่ของสันทัศช็อปนะครับ ลอกตัวนี้สันสันทัศช็อปครับน็อกทูตไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
เปียกเอาอีกแล้วนะครับ ฝีมืออยู่แล้วไม่เคยพลาดครับคนคนนี้รูปหล่อด้วย
ใหญ่ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
ใหญ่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 
ยืดมาหน้าหน่อย ยืดปลามาหน้า
เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับเอาอีกแล้วนะครับห้าสิบสามเมตรนะครับตอนนี้เอาอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็น upper jack นะครับ upper jack แน่นอนนะครับฟังเสียงเอานะครับตอนนี้ฟังเสียงเอานะครับเอาเริ่มเข้าหลักสิบแล้วนะครับตอนนี้ กำลังสิบเมตรสุดท้ายนะครับ เก้า เจ็ด หก ห้า สองคนครับ upper jack ไหมเลยครับเอาโชว์หน่อยครับโชว์ผลงานหน่อยครับ โชว์ผลงานหน่อยครับอ้ำอีกแล้วครับอ้ำเขาอีกแล้วนะครับอ้ำเขาอีกแล้วนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอยู่เลยอะ รอดูตัวนี้นะครับว่าจะได้ยังไงนะครับโอเคนะครับตอนนี้สามสิบเก้าแล้วนะครับสามสิบเก้า สามสิบเก้าเมตรนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใครนอนนะครับคืนนี้เสียใจนะครับใครนอนคืนนี้เสียใจนะครับ บอกให้นะครับ อ่าเหลือสิบเมตรสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้นะครับ จะนับแต้มแล้วนะครับตอนนี้จะนับแต้มแล้วนะครับ
เจ๊กเจ๊ก
ตะโพด ตะโพดตะโพด
ลูกหล่อมาพี่เปียก
ได้ได้ โอเคแล้วนะครับ ไม่รู้จะเป็นปลาเลยนะครับรอดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับตอนนี้สามสิบห้านะครับสามสิบสี่นะครับกำลังขึ้นมาแล้วนะครับเอาเน้นๆนะครับเอาความมั่นใจนะครับตอนนี้เดี๋ยวถ้าได้ปลาถ่ายรูปโอเค สิบแล้วนะครับตอนนี้สิบแล้วแต้มหรือไม่นะครับ
กล้องชัด
ดูคน รอนะครับรอเอาไปแจ็คนะครับเอาไปแจ็คอีกแล้วนะครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้หน่อยกับลูกหน่อย
โชว์หน่อยถ่ายรูปหน่อย
ว่าเจเจ
เอา เอาหนึ่งสอง ปลายังดิ้นอยู่เลยคนก็ดิ้นนะครับตอนนี้ครับนกตุ๊ดนะครับ เออ เล่จดสวยๆหน่อยครับของตาอะไรเอ่ยตาโชว์หน่อยตาตาโชว์หน่อยตา ไอ้ไอ้สูงตาไอ้สูง ไม่เห็นตัวปลาเลยเบอร์โอเค
ตามวิ่งเลย
ปลามันเวียนโอเคได้ของใครโอเหรอ
โอ้ครับ ไม่มั่งวิ่งกับร้าน มาโอ้โห
โอ้โหนะครับ อังโน้นเหรอเหยื่อปลาก็กินนะครับตอนนี้ ผลงานนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆดูนะครับดูสีหน้าครับตอนนี้สักของชีนะครับไก่ก็มาแล้วครับตอนนี้ดูมีแต้มไหมแต้มไหมครับมันคือดึงขึ้นเลยนะครับ
วันทูที่ อะไรอะไร โอ้จีจีจีที่ เอง โอ้จะได้
โอ้ยไหลกันติดติดโอ้ยกินเบ็ดใครมาวะ เออนั่นนะ
ตัวที่สองนะครับ โอโอเคมีการสู้ด้วย
รถนี่อุ้มแล้วนะไม่ไม่ใช่อ้ำเลย
เอออุ้มอุ้มแดงมาปีที่แล้วนะครับเขาอุ้มอุ้มไปสองนะครับมาปีนี้เขาจะอุ้มอีกทีนะครับลีลาไม่ต้องบอกใครนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในน้ำครับ
กันแล้ว
ขาวมาแล้วนะครับ โอเคนะครับมงตัวนี้ โอ้โหนะครับมงโคตรมงครับ
เหยื่อสูงแล้วเนาะ กูหยุดไม่เข้าปาก
เหยื่อสูงแล้วเหรอ
โอ้โหโจหน่อยโจหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ยังไงก็ไม่หลุด
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับครับ กิจกรรมเรานะครับตอนนี้ครับตกหมึก ไปก่อนนะครับ อ่าหมึกตัวเล็กๆนะครับ เรามาดูนะครับโอเคนี่ครับหน้าตา ดูไม่ได้ครับสภาพ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ กลับไปที่โน่นอีกทีนะครับตอนนี้ ว่าจะได้กันหรือไม่นะครับ รอปลาหมึกนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ หมึกนะครับ หมึกเป็นๆนะครับตอนนี้หมึกเป็นๆนะครับ โอเคหมึกอะไรครับ มันคือหมึกอะไรครับ
เขาเรียกหมึกจิโก้ครับ
หมึกจิกโกนะครับตัวนี้ ดูนะครับการจัดจานของเชฟอ้ำนะครับ จริงๆคิวไม่ว่างเลยนะครับเชฟอ้ำเนี่ย
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
จะตกปลานะครับ
จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ได้นะครับ อ้าวเปิดมีดเชฟ
เก้าแบบเลย
อร่อยไหม เอาไหมเอาเลยนะ
เอาเลย เยี่ยม เยี่ยม ยังไม่กินดิ
เยิ้มเลย
ครับ นี่เป็นปลาซาซิมิ ปลาเขาถ่านนะครับ ดูแบบแล้วก็โซยกันแบบเห็นๆเลยนะครับโซยกันแบบเห็นๆเลยนะครับ เป็นไงครับ ดูสีหน้าแต่ละคน
รอทั้งนั้นนะ
กินครับอย่างเดียวกันด้วย
บอกได้คำเดียวครับว่า อะ อะ ลอย
อร่อย
ดูนะครับ อะอะอะลอย
อร่อย
โอเค ครับ ปลาสดๆนะครับ ทูน่านะครับใครอยากจะมาชิมลิ้มลองก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้คลิปโปรโมทนะครับ นี่ก็คือหมู่เกาะสิมิลันนะครับที่ผมมา ก็จะมีบรรยากาศที่ สดใสไหมครับนี่คือตอนเย็นนะครับตอนเย็นของท้องฟ้าก็จะเริ่มเริ่มค่ำแล้วนะครับ บรรยากาศก็ เต็มไปด้วยความสุขนะครับ ของผมอยู่แล้วแน่นอนนะครับที่ผมมานะครับ ผมก็จะพยายามเก็บภาพที่ดีๆสวยๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์สวยมากครับ